ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย และในวันนี้เราก็อยู่กันกับซีรีส์ The Man from the Fog กันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้ด้วยนะคะ
เป็นเอฟเฟกต์อะไรวะผมโดนมาหลายรอบแล้วเอฟเฟกต์อะไรวะ
ใช่ไหมพี่ก็โดน
มันอยู่ใต้ผมว่านะมันอยู่ใต้รางพี่โดดตามมาตามมาเนี่ยมันอยู่เนี่ย
ตัวอะไร
ไอตัวเดิมเลยที่เราเจอ มันตายมัน
มันเล็งพี่อยู่ อุ้ย
อ๋อนี่ไงมันเนี่ยมันเอาท็อปผมไปจริงๆด้วย
ตัวกินท็อต ใช่ทุกคน และใน EP นี้จะพิเศษหน่อยก็คือ จากปกติเราจะคุยกันผ่านดิสเนาะ แต่ว่าอันนี้เราจะคุยกันในแบบในเกมเลย ก็คือแบบว่าถ้าเราอยู่ห่างกันก็คือ
มันจะเลียวนะ
ไม่ได้ยินกัน ใช่ มันจะเลียวมาก ไปไหนแล้ว พูดประโยคหยก อะไรอะ
พี่ตัดต้นไม้เหรอ
ไม่ได้ตัด
ไปแล้ว
<laughs> พอด้วย อุ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวนะ อันนั้นคืออะไรอะสุสาน
ถ้าขุดไปมันจะเป็นอะไรปะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เปิดกูเปิดมาแล้วคืออะไรมันคืออะไร
เดี๋ยว เสียงเปิดโลง <laughs> เปิดโลงดังว่ะ น่ากลัวว่ะ
มันเหมือนเซิร์ฟมันจะ ping อะ ping เพราะใครวะเพราะผมเหรอ
นาย พี่ได้ยินเสียงแปลกๆ นาย พี่ได้ยินเสียงแปลกๆ
ไม่รู้มีอะไรตอนเด้อ
พี่ได้ยินเสียงคนหายใจรดต้นคอพี่เฮ้ยอ้าว
โอ้เจอแล้วอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าว จบแล้ว
เฮ้ย เหี้ย เป็น
เข้าบ้านก่อนเลย เข้าบ้านก่อนเลย ก็คือน่ากลัวมาก ใช่ ต้นคลิปลืมบอกนะคะ ทุกคนว่าเราออกมาข้างนอกทำไม ก็คือเราออกมาหาหมู่บ้านนะคะ ทุกคน จริงๆแล้วภารกิจนี้ก็คือหาหมู่บ้าน โห แล้วดูหมู่บ้านดิ แปลกมาก
เอาข้าวด่วนเลย เดี๋ยวนะก่อนเลย
ใช่ นี่คือสิ่งแรกที่เราควรทำในการมาหมู่บ้านนะคะ ทุกคนก็คือขโมยของค่ะ ได้เลย
ว่ามัน
นายพี่ได้ยินเสียงอีกแล้ว เราไปไหนแล้ววะ เราอยู่ไหนวะเนี่ย
เบียร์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 
อ๋อ
ตอบไปก่อนตอบไปก่อน
เราเข้ามาไหม เราเข้ามาไหม พี่ได้ยินเสียงแปลกๆ อุ้ยเสียงกล้องด้วยอะ มืดแล้วอะ
ไม่ผมมีเตียงอยู่
พี่ไม่มีดิ
พี่ฟังผมนะรอบนี้เราจะตายไม่ได้นะพี่รอบเนี้ยคือตายแล้วไปเกิดเกิดไม่ใช่เกิดบ้านด้วย
ข้างล่างนั้นมีเหมืองด้วยแหละ ข้างล่างนั้น
คือเราจะย้ายบ้านคือเราจะย้ายบ้านมันนิดเดียวพี่
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปนึงนะ
อุ๊ย อุ๊ย ดังมาก เกมมันดังจังวะ
เหี้ย เดี๋ยวไม่
ใส่หูฟังข้างเดียวแล้ว
หัวใจกูจะวาย
ฟังข้างเดียวดีกว่า
พี่หาไอ้อันเนี้ยไอ้โต๊ะ enchant นะไอ้โต๊ะอันเนี้ยที่มันทำสมุดอะของ NPC อะ
มันต้องหาบ้านที่เป็นบ้านสองชั้นอะ
อาชีพ ปะนี่ปะมันมีไหมอะไม่มีไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยพี่
อ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห เห็นละ เออ
แต่
พี่โดน เออ ไอ้ที่โดนแบบ double ทำไมพระเจ้าใจร้ายกับเราแบบนี้ทุกคนพี่โดนสองรอบเลยนาย
ไม่เกียน กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
พี่โดนสองรอบเลยอะมันจำเสร็จแล้วมันก็จำอีกอะแต่ที่นี่อบอุ่นนะทุกคนแบบ
พี่ พี่ พี่
คนเยอะมากฮะ
พี่ ถ้าหวดไปไปแล้ววะ หวดเด็ก ไม่ตีไม่ได้พี่เฮ้ย
อุ้ยไหนบอกตีไม่ได้ไง
ผมตีไม่ได้อะลงเหมืองไหม
ไม่ได้เอาถอด
ผมเอามา
ไม่กลัวหรอกอย่าไม่ต้องมาขู่ฉัน ตันไงหรือยังไงเราไปไหนแล้ววะทุกคนเราโดนทิ้ง
ที่ไหนเนี่ย
เราไปไหนตกใจอยู่ๆก็หายไปมิติใหม่แห่งการเล่น
เนี่ย
Minecraft
ว่าในนี้ไม่น่ามีอะไรนะพี่
ต้องไปหาเหมืองใหม่เหรอ
พี่
ฝั่งนั้นมันไปได้ด้วยหลังเรา <laughs> ไม่เห็นเหรอ
ไหน ไหนอะ
ไม่เห็นเหรอ
ไอ
ทำไมพี่เห็นคนเดียว
เนี่ยนะ มันคือฮีโร่บาร์เหรอ
ตัวฟ้าฟ้า
ก็เนี่ยใช่ป่ะไอที่เนี่ย
ใช่ใช่
อ้าวมันหายไปแล้ว
เขาตุ๋ยเราอะ
มันจะมีตัวอะไรเกิดไหม
ไม่มีไม่มีดูอยู่ตลอดเวลา
ยาวไป ไม่เสียงใครขุดอ่ะ
ใครขุดก็เราขุดอยู่คนเดียว
มันมีเสียงหนึ่งที่ไม่ใช่เสียงผมที่ผมขุดอ่ะ แต่จริงอ่ะแจ็คพอตเลยนะเนี่ย
ย้ายบ้านเลยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมกลับดีกว่าวะ
ถ้ำเล็กเหรอ ไม่เล็กนะเนี่ย
ผมว่าอย่าผมว่าอย่าเลย
ทำไมอะ ไม่เล็กนะครับ แต่ตรงนั้นมีเหล็กนะไม่เอาเหรอ
ไหนเด็ก
นั่นน่ะข้างล่างเราไปข้างล่างก็ได้เดี๋ยวพี่ไปข้างบน ไม่กลัวกันหรอกนะเฮ้ยถ้ำไม่ใหญ่ถ้ำไม่ใหญ่
ผมเจอสิ่งที่ไม่อยากเจอ เฮียมุมเดิมเลยไอ้สัตว์โอ้โหเหมือนใต้บ้านเลย โอ้โหมุมนี้เลยใช่เลย
เอาไงล่ะทีนี้
กดรอบๆหน่อยให้มันมองเห็นผมว่าปลอดภัยวะ พร้อมปะพร้อมปะพร้อมปะ
ไอ้พร้อมต่อตัวอยู่เฮ้ยทำไมมันลดอ่ะทำไมมันลดอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดที่ยินตัวอะไรแปลกๆเอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อีหลอกวิญญาณร้อนเอ้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูสเต็ปเฮ้ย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 พี่ผมตายผมตายแน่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 พี่ผมตายผมตายผมตายแน่ผมตายแน่
ไปนะตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ลงมาได้พี่ลงมาได้พี่ลงมาตีได้พี่ลงมาตีได้พี่ลงมาตีได้ มันตีผมไม่โดนมันตีผมไม่โดนพี่ลงมาตีได้
ไม่มัน warp มัน warp มัน warp เข้าไปข้างในนู้นนะพี่ตีมันไม่ได้เรามาใกล้ๆพี่ได้ไหม
นะแดกข้าวแบบ เหี้ย สัตว์กูเล่นกูละ เอาท้อกัน
เออโอเคโอเคตายตายตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกิดอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
แปลกๆแล้วว่าแถวนี้แปลกๆแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตายแน่ตายแน่ตายแน่
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนั้นมาไอตัวนั้นมาไอตัวนั้นมา
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ขังตัวเอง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 ไอตัวนั้นเกิดไอตัวนั้นเกิด
ผมว่าเราใช้ติดเดิมแล้วเว้ยพี่แถวบ้านเราที่เราใช้อ่ะ
ตีแรงมากเลยเหรอไอตัวเมื่อกี้
โห ก็ รถ3-4หลอดอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยอะไร
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ตกใจ
เฮ้ยพี่เรียบร้อยผมรู้แล้วตัวอะไร
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย เดอะแมนไม่พอกูเจอ Ancient อีก เอาตามจริงอ่ะคือตอนนี้มัน12แล้วเว้ยคือมันสุดแล้วอะคือตรงนี้คือ
อะไรอ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงมันเหมือนอะไรอะไรซึมซึมแซมแซมอะไรไม่รู้อะ <laughs> เสียงมัน
พี่ได้ยินเสียงแปลกๆซิมซิมแซมแซม <laughs> เสียงอะไรวะ
เสียงมันดังๆอะ <laughs> เสียงมันเหมือนอะไรถล่มอะ
พอแล้ว กับซีรีส์สยองขวัญแค่นี้พอ แค่ซีรีส์นี้พอ
เฮ้ยพี่คิดถูกเลยกูหามาที่ไม่เล่นนะไม่น่าแก้ได้เลย
นั่นสิเหมือนเพิ่มความลำบากให้ตัวเอง เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเสียงแปลกเสียงใหม่เสียงใหม่ใหม่แบบใหม่มาก บอกเลยว่าเหมืองเจอเหมือง
ได้เหรอเจ๊เหมืองเหรอ
ที่เจอเหมือง
เอาไงดีวะเนี่ยเหมืองอีกอะ โอ้โห Warden พี่
วาเดนเหรอ
เออ Warden
แต่เขาบอกว่าแถวแถววาเดนมัน
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรหมายถึงอะไรเฮ้ยโรบินเกิดเหรอ
นี่เสียงคนเดินปะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่ขอฟัง
ไอ้สลัดคือตอนจริงกูก็อยากพี่เราได้ save เสียงมาได้หมดอ่ะ
save ดิเรา save เตียงข้างบนไว้แล้วไงแถบไหนแถบไหนแถบไหน
หน้าผมหน้าผมหน้าผมไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย โอ้ยสัตว์ได้แม่กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
มอดอะไรเนี่ยเล่นแล้วร้อนหลัง
ไม่พี่ สร้างกล่องเก็บของไว้ก่อนไหมเก็บของที่มันสำคัญสำคัญไว้อะที่แบบมันแบบรอตายแล้วแบบเราสามารถลงมาแก้ได้เอาของพวกนี้ไปแก้ได้งั้นผมวางกล่องเก็บของไว้เนี่ยจะใช้รวมกล่องเดียวเลยไหมหรือว่าไง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ก็แบ่งส่วนไปว่าอะไรเอาของที่คิดว่าแบบมันอันนี้แล้วแบบมันลงมาแก้ได้อะแบบสามารถลงมาแก้ได้
แป๊บนะพี่ขอทำทางขึ้น อุ้ย เดี๋ยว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 เสียงใหม่
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ดีเนาะ
ไม่
เสียงผู้หญิงด้วยรอบเนี้ย
ไม่พี่โอ้โหจะ โอ้โหสัตว์เอ้ยไอ้ที่กอบบินนี่เหี้ย
อืม
อันนี้คือทางขึ้นบ้านเราถูกป่ะ
แค่แต่ว่าพี่อุดข้างบนไว้ ได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
นั่นแหละสิ่งที่พี่บอก
มานั่งหลังตรงแล้วกูนั่งหลังตรงแล้ว
พี่นั่งหลังตรงตั้งแต่เข้าเกมอะ โอ้โหต้อนรับอย่างดีค่ะต้อนรับอย่างดี
โอเคกูกลับแล้วเจอกันเด้อ
มันแค่เสียงธรรมชาติแหละเดี๋ยวพี่ไปแทน
ไปแล้วพี่ อ๋อนี่ไงตัวนี้ไงพี่ตัวนี้
ตัวอะไรเหรอ
พี่มาตีมันได้ปะมองมันไว้มองไว้มองไว้หน่อยมองไว้หน่อย
พี่ต้องมองมันงี้เหรอ
มันเก่งไอ้สัตว์มันเก่งเหรอ
ไม่พี่ตีมันไม่ได้วะ
ไอ้ลูกปั้นโง่
อุ้ยอุ้ย อ๋ออ๋อถ้ามันหายไปมันใจนี่มันจะมืดโอเค
ไว้
นาย เนี่ยดูดิทางเนี้ยดูทางดิมาดูทางแถบพี่ดิแล้วเรามอง <laughs> ซูมไปดิสุดลูกหูลูกตามากอะ
ไอพี่ด้านล่าง Warden มันมีไอผมรู้แล้วมันคืออะไรมันเหมือนจะเป็น baby Warden แบบว่ามันเป็นแบบ Warden บินได้
วาเดนบินได้โหพี่ว่าไม่ควรไปยุ่งกับมันวะลงไปหายหมดเด้อของอะอุ้ยเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
เช่นกันพี่ ผม
เออเราตีพี่ใช่ไหม
ไม่มันตี
นี่คือหมดแล้วใช่ปะเหลือข้างล่างโหข้างล่างเราแน่ใจเหรอว่าจะลงอะ
หมดแล้ว ไม่ได้ ไม่ดูดิลองดูก็ได้ไม่เสียหาย
ของหมดตัวนะวาเดนเลยนะ
ไอ้เคียมาไม่มีอีก
ไม้ในกล่องไงพี่ใส่ไว้แล้วอะตรงนี้ลงไปน่าจะลุมโดนลุมเฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไร เฮ้ยมันตีพี่มันตีพี่ กลัวแล้วแม่กลัวแล้ว
ตายปะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายหรอก
ไอ้ที่เสียงเกมโคตรดังอ่ะไปนะ
ใช่ เสียงมันดังมากไอ้เสียงพวกมอนพวกเนี้ยคือพยายามเบาแล้วมันก็ไม่เบาอะ
ตรงไหนวะพี่ที่ทาง Warden
ตรงทางห้องเรานั่นแหละแต่ที่เราปิดไว้อะ
อ๋องั้นไปทางนั้นก็ได้ไปหลุดแล้วหายละ
เนี่ย
ลืมไปว่าเรายังไม่ได้ไปพิชิตได้ไปได้
เห็นที่เกิดมันหรือเปล่า อุ๊ยลึกเข้าไปอีกอะบอกเลยว่าใหญ่มากพี่เห็นอยู่
พี่มินีได้ปะพี่มินีได้ปะพี่เห็นไอ้ตรงแท่นนั้นปะสามแท่นนั้นอะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพี่ขุดพร้อมผมนะใช่ปะขุดไอ้แท่งที่มันกระจายเออเห็นปะเห็นปะอันนั้นอะขุดพร้อมผมทีเดียว
พี่ว่ามันไม่มีที่เกิดนะตรงเนี้ย อุ๊ย อะไรวะ เราอย่าเพิ่งไปดิเราอย่าเพิ่งไปดิ
เสียงเฮียอะไรไม่ต้องหาไว้ผมเจอ Ancient ผมเจอ Ancient City ด้วยไม่ใช่ Ancient ไหมมันเรียกว่า Ancient City ปะใช่ดิถ้าจำไม่ผิดอะ
เมืองวาเดนเหรอ
เออเมือง Warden อะชิบหายละ
โอ้ยเสียงโคตรน่ากลัวอุ้ยนั่นไงตรงกลางมีแท่นเกิดอุ้ยฝั่งตรงข้ามนู้นมีเพชรว่ะ
พี่ว่าทำมีบล็อก ไหน
เนี่ยฝั่งที่พี่มองไปอ่ะเราลองซูมไปดิตรงกำแพงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเอาคนแก้ก่อนเอาคนแก้ก่อน โอเคทุบเลยเอาขนแกะเอาขนแกะเลยก็ได้
ตกใจ ปกติก็ไม่ชอบเมืองวาเดนอยู่แล้ว
ไอ้ที่เดอะอันนี้มัน The Man จริงป่ะเนี่ย
จริงๆคอนเซปต์ของ The Man มันก็เป็นเกมสยองขวัญอะ
ไม่ได้เสียงจิ้งหรีดมายังไงนะเสียงจิ้งหรีดชีวิตจริง มันตรงนี้เดี๋ยวห้องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม step เดิมเลย
แต่ว่าเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อยก็ได้อยู่
ผมว่า
อบอุ่น
ห้องนี้มันต้องมีชื่อเรียกป่ะพี่ไอห้องที่เราทำอะ
safe zone save ใจละกันเอ้ยเออเนาะ
ได้อยู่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  not bad not bad พร้อมยัง
อ่ะฮะ
เจอแล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
ไปเราเข้าเมืองก่อนแล้วนะเอากูหลังตรงแล้วมึงมาเดี๋ยวกูหลังตรงแล้วเอาจริงๆมาตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอ Ancient นะตอนแบบเล่นกับคนอื่นก็ไม่เจอเดินเดินฝั่งพี่เลยเออนั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
ใกล้ๆเราก็มีนะเนี่ยฝั่งหอคอยอะอยู่ใต้หอคอยเลย
เอาฝั่งพี่ก่อนเลย
ลงไงวะเนี่ย
เออ
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี่ตรงหน้าเลยนี่เอามือไปแหย่เออเอามือไปแหย่แหละที่เห็นจริงๆก็คือตรงกลางตรงนั้นอะมีกล่องอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน
เดี๋ยวพี่เห็นอะไรบางอย่างวะเรามองขึ้นไปข้างบนมันคืออะไรอะ
ไหน นั่นปะ กรงสปาไงไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ใช่กรงสปาเหรอทำไมมันดูเหมือนเป็นกรงอะไรสักอย่างแบบมันเป็นกรงขังอะพี่ว่ามันไม่ใช่นะเนี่ยข้างในเนี้ยมีประมาณ3-4อันอะเราอย่าเพิ่งปักเด้อใจเย็นเด้อเนี่ยตรงหน้าพี่อันนึงแล้วก็ข้างในอีกอันนึง
มันก็ อ่า
ข้างบนอีกอันนึงโอ้โห3อันเอาไงอะ
เดี๋ยวผม พี่เกิดก่อนไหม
มันต้องถูกพร้อมกันนะดิถ้างั้นอะเฮ้ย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 อย่าไปเหยียบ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 
เฮียเฮ้ย กูวิ่งแล้วไอ้สัตว์เจอกันด้วย
เราวิ่งทำไมเล่าเราวิ่งทำไม
กูไปอยู่แล้วเฮ้ยน่ากลัว
ยากว่ะ ยากว่ะ
น่ากลัว
<laughs> มันยากว่ะ
เฮ้ยหนูกลัวเฮ้ยหนูกลัว
โอ้ย ถอดแว่นเล่นเลย ถอดแว่นเล่นเลย
ที่ผ่านละกูไอ้เหี้ยข้าหลังตรงไอ้นายร่างทองเอาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย
อุ้ย หนีหนีกันเลยหนีกันเลยล่าสุด
กูตายได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
มันดักทางเราด้วยมันรู้ว่าเราจะไปไหนตรงกลางนี้อย่าปักไฟเลยอะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เลยอะ เราระวังเหยียบเราระวังเหยียบข้างหน้านั่นไงเพชร
โอ้โห
ฮะเดี๋ยวพี่ขุดนะเพชรอะโอ้โห เราไปไหนแล้ว
เกิน
ตรงกลางเห็นแล้วใช่ไหมเราอะเยอะมากเลย
แล้วคือกล่องเยอะด้วยหิวด้วย
คือมันมีวิธีเปิดก็คือเราเอาขนแกะล้อมกล่องไว้อะไม่ให้เสียงมันแบบเข้าอะ
ได้เหรอ
ได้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 แต่ต้องเป็นขนแกะเท่านั้นนะอุ้ยขาดเม็ดนึงว่ะ เฮ้ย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 
พี่มีบล็อกปะมีบล็อกปะมีบล็อกไหมบล็อก
บล็อกต่อตัวมีแค่13อะ
นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยลงไปล้อมกล่องไว้3ทิศ
ผมว่ากล่องมันมี ผมว่ากล่องน่าจะมีของดีอยู่
เนี่ยเห็นว่าได้เลย
เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยเบาจัดอุ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งติดคำสาปปะอันนี้จะใช่คำสาปปะ
โอ้โหใช่แต่ว่ามันของดีอยู่ปะเก็บไปก่อนก็ได้เก็บไปก่อนเก็บไปให้หมดเลยเก็บไปหมดเลย
ไป โอ้ยกระดูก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 ไฟโปรเทค
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เหี้ยตายไม่ได้แล้วรอบนี้กูบอกเลยลำบากแล้ว
เราล้อมให้มันสูงด้วยนะไม่งั้นมัน นั่นแหละ
แค่นี้พอป่ะพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่แล้วมันมีช่องหนึ่งเว้นอย่างเงี้ยเป็นไรปะ
อุ๊ย ข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งใช่ไหมอย่าวิ่งใช่ไหม
ไอเชี่ยเกิด ใช่ใช่ใช่
พี่บอกโอเคอยู่เฮ
อยู่เฉยๆก่อนเฉยๆนิ่งไว้นิ่งไว้
สายน้ำคุณหลี เมียตาย ยัดแม่กูต้องมาระวังเดือแมนต้องมาระวัง Warden อีกเหรอวะ
อ่ะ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  เอาใหม่เอาใหม่ลองใส่ดู
ไอ้ เดี๋ยวนะผมลืมไปแล้ว Unbreaking มันทำอะไรได้นะเดี๋ยว
Unbreaking น่าจะไอ้นี่ปะซ่อมแซมอะ
ไม่ใช่ดิ mending ไงไอ้ mending อะซ่อมแซมแต่ผมมีมันมี
อ๋อ
mending unbreaking แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นกางเกงอะ
เราวางได้ไหม
สัตว์กูบอกแล้วให้เล่น Minecraft เยอะ
โอ้โหเกลือกล่องนี้เกลือ
ๆเหี้ยเกลือจัดเอาถ่านมาก็ได้อย่างน้อยเออพี่ได้เพชรมากี่ก้อนอะเพื่อน
สามเอ้ยสองโอ้โห ตรงนั้นอีกจุดหนึ่ง กล่องพี่ไม่เห็นแล้วนะประเด็นอะ
ไอ้ผมสงสัยไก่ด้านบนอะไปด้านบนก่อนไหม
แต่ว่าเราจะต่อขึ้นไปยังไง
เออเลยต่อไปยังไงเดี๋ยวเราไปเลย
หรือกลับไปตรงจุดนู้นก่อนดี
เหี้ย เออกลับจุดแรกก่อนจุดแรกเราอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออกลับมาก่อนไหม
ยืนแล้วผมยืนแล้ว
เอ้ย อึดอัดมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูท้อ ไหนไปไหน
กลับไง เอาของไปเก็บก่อนตอนนี้เพจสำคัญนะคะทุกคน
โอ้ยเหี้ยลำบาก
ถึงที่พักแล้วไม่เคยรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านขนาดนี้มาก่อนจำ
เดี๋ยวเราจะกลับไปด้านบนก่อน
ไปเวลาข้างบนขึ้นเลยก็ได้ตรงนี้ปลอดภัย
ผมไม่มีของอะไร
ตอนแรกเอ้ยเกิดดักหน้ากูเลยเฮ้ย
อย่ามอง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  ไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาอย่างนี้เชิงจิตวิทยาอีกอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อถ้าพี่
โอ้ยมันโอเคมันเล็งพี่มันเล็งพี่มันเล็งพี่
โอเค
โอเคแล้ว
คือถ้าพี่มองมันมันจะไม่ตีไปถ้าพี่มองมันอะผมว่าเราถอยไหมถอยไปอยู่ตรงที่เราควรจะอยู่
เราจะถอยยังไงในเมื่อถ้าพี่หันหลังให้มันปุ๊บ
เอางี้ เอางี้พี่ลองมองไม่ใช่พี่ลองมองมาก่อนนะมองมานะ
เนี่ยพี่มองมันอยู่ อ๋อพอเราไปใกล้ เราเข้ามุมเราเข้า ตีไม่โดนว่ะ โอเคตีโดนละ โอ้โอ้ตีพี่มันตีพี่มันตีพี่ อุ้ยมันบล็อกโล่ชิบหายแล้วตายตายตาย แล้วพี่จะขึ้นไปยังไงมารับหน่อยขอบล็อกหน่อย
เอ๊ะ
หึ
อ๋อตอนนั้นพี่ตายไงมันเลยอันนี้มันเหมือนแบบมัน กำเนิดไอ้พวกส้นตีนนี่มาใหม่
ใช่เลเวลไงเลเวลล่วงเหมือนเราอย่าไปเข้าใกล้มันป้าแบบเรา อย่าไปเข้าใกล้มันอะพี่ว่า เพราะเมื่อกี้เราเดินไปหามันปุ๊บมันเดินมาเลยเห็นปะล่ะมันใส่เลย ใส่หน้ายู่เลยตอนเนี้ยบล็อกไม่ค่อยมีว่ะขึ้นไปขุดบล็อกหินธรรมดามาใช้ดีไหมเนี่ย
อันนี้เราจะขึ้นเกาะใช่ไหมสรุป
เอาพี่จะมาขุดหินเฉย
หายใจไม่ค่อยสะดวกจะเป็นลม
ๆรู้สึกว่าจะเป็นลม
หลังตรงแล้ว
นี่หลังตรงแบบตรงแล้วตรงอีกอะแบบยืดแล้วยืดอีก
เราจะลงไปต่อด้านล่างเลยใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวต่อจากข้างบนเดี๋ยวพี่ต่อให้ดู เรามีไฟไหม
ไม่มี ออกซ้ายนิดนึงซ้ายพี่ฝั่งนู้นมันมีอีกนะน่ะไปปะ
ไหนอะ
ฝั่งนู้นอะฝั่งที่ผมมองพี่มันจะมีรูเล็กๆเห็นปะสี่เหลี่ยมรูเล็กๆอะที่มันเป็นช่องมองรูไปมันมีอีกนะ
ดีๆเด้อดีๆเด้อตกลงไปนี่โดนลุมกินโต๊ะเด้ออุ้ย
อ๋อชัดเจนชัดเจนพี่
คืออะไรหรอ
ไอ้บอสกระดูกอะ
อาจจะเป็นแค่สุสานเฉยๆก็ได้
พี่ผมได้ฉกชิงพี่ผมได้ฉกชิง
หรอพี่ว่าที่นี่เดินได้เลยนะแบบ เฮ้ยมีสมุด enchant อะแล้วก็มีแร่แปลกๆด้วยอะ
โอ้ย ฉกชิงสาม พี่ผมว่ามันเดินได้ปกติเลยเหรอ
น่าจะใช่มันต้องมีห้องบอสแน่เลยทางเนี้ยอุ้ยสมุด enchant เต็มเลย
พี่
อะแป๊บนะแป๊บนะโดของอยู่
อันนี้มันคือแร่แล้วพี่
เฮ้ยผี
บริษัทตกใจหมดไอ้เหี้ย
อุ้ย โหเสียงเอ้ยห้องนี้มันคืออะไรมันโดนปิดอยู่นะเนี่ยในนี้มีอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยเอ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเราปิดทางเราปิดทางเราปิดทาง โอ้โหประ
พี่มีอาหารปะมีอาหารปะ
ตูไม่ควรเปิดทำไมอะอาหารหมดเหรออะ
ไอ้ข้างในคืออะไรวะ
ไม่รู้อะแต่ว่ามันมีมอนอะเดี๋ยวพี่ไปดูแถบนู้นนะ
ผมว่าของดีวะ
เสียงอะไรอะ
เดี๋ยวนะมันกงสปาวะพี่
ไม่รู้อะ
ลองไหมลองไหมผมว่าข้างในของดีเว้ยไม่คงไม่มีตัวอะไรอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงตัวอะไรใหญ่ๆมันน่าจะตัวใหญ่พอสมควร
เออใช่ไหม พี่ลองขึ้นไปดูดิ
ไม่มี ข้างบนนี้ไม่มี เอ้ยพี่ว่ากรง spawn ว่ะ
เฮ้ยของโคตรดีพี่ของโคตรดี
นั่นไงนั่นไงกรง spawn กรง spawn ปักไฟก่อนปักไฟก่อนพี่ไม่อยากทุบ spawn มันอะพี่อยากรู้
โอ้โหแล้วผมไม่ได้คราฟดาบมาด้วย
อะไรอะไรได้อยู่ได้อยู่ เสียงมันเดินเหรอวะน่ากลัววะหู
ของดีปะ
ไม่ดีอะเป็นไม้แต่ว่ามันมีชั้นหนังสือข้างเราเราเห็นไหม
เอาชั้นหนังสือไปไหนไหม ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเสียงเดิมมันอย่างนั้นอ่ะ
เออเสียงเดินน่ากลัววะไอตัวเนี้ยโหรวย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 
ไอพี่ด้านหน้ามีอะไรวะอีกนิดนึงไหม
อ่ามันเป็นห้อง warden เฉยๆอะปิดเถอะปิดเถอะเดี๋ยวพี่
โอเค
อุ้ยโอ้ย คุณพี่คุณพี่ก็เกินไปนะคะเนี่ยฝั่งเนี้ยพี่ยังดูไม่หมดเลย แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่ามีกล่องให้เปิดเต็มเลย ตู้ enchant อีกแล้วเนี่ย
ของอะไร
เก็บก่อนแล้วกัน เออ อุ้ย
เฮ้ยพี่กับดักปะวะพี่
ทำไมอะ
ดูดิ ใช่กับดักวะ
เออแปลกแฮะ
แต่พื้นนี่มีอะไร
ไม่น่ามีอะไรป่ะห้องเนี้ยพี่ว่าเราอย่าไปแตะกันดีกว่าไหม อุ้ยข้างบนชั้นบนนี้มันยังมีกล่องให้เก็บอยู่เลยเนี่ย อุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด ซิลทัศ
เอาเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันเปิดกล่องหนึ่งรอบมันจะไอ้พวกนี้มันจะออกมาหนึ่งรอบอะ
นี่สินะกลุ่มคนบาป <laughs> กลุ่มคนบาปขโมยของ
เฮ้ยผมเจ อสมุดอะไรไม่รู้อะมันผมปรับภาษาไทยแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่อะเจ้าของเต็มตัวเลยสัตว์อะไรบ้าง
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย สวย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 
ตายไหมตายไหมโดนไหมโดนไหม
อุ้ย อุ้ยเลย โหเสียงไม่ชอบเสียงไอ้ตัวนี้เลยเอาจริง อืม
ดังอะ
เสียงเหมือนแบบว่าจักรวาลกำลังล่มสลาย
เจอซิลทัดอะ
นี่ก็ได้ที่ขุดซิลทัศน์มาอันหนึ่ง อุ้ยโอ้โหกล่องข้างบนแร่เต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ยกูตายได้นะตอนไหนเห็นเป็นอะไร ของกูแตกเหรอวะ
โอ้ โอ้
ตีแรงนะพี่แม่งตีแรงนะตีทีตายอะ
ไหนวะไปไหนแล้ว เดี๋ยวใจเย็นนะขอพักก่อนพักรบก่อน
อะไรคือเหยื่อล่อวะพี่
เหยื่อล่อเอาไว้ใส่เบ็ดตกปลา ทำให้ปลามันกินไวขึ้นอ่ะ อุ้ย
โคตรไรประโยชน์อะ
ดูห้องนี้ดิ อุ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยเจอประตูแล้วอุดไว้ก่อนนะถ้างั้นอะ
มีอะไรบ้าง ได้ได้ได้
อ๋อตรงนี้เป็นโซนแร่ว่ะโซนเก็บแร่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงมันจะจบไหมอ่ะด้านเหลือด้านไหนอีกอะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะพี่ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยเหลือเยอะเลยพี่
อุ้ยห้องสมุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยพี่ลองขึ้นมาดิพี่ขึ้นมาดิพี่
อะใช่มันมีห้องสมุดอีกชั้นหนึ่งโอ้โอ
งั้นก็ไปตรงไปผมว่าไปตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่ามันมีอีกที่หนึ่งอะไปตรงนั้นไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็ตัดจบเลยก็ได้
มันดูกว้างนะข้างบนมันดูกว้างแปลก
ที่อาหารผมจะหมด
ๆอาหารพี่ก็หมดวะ หมดแล้วเหมือนกัน
เลือดเหลือเยอะปะ
นายทำไมห้องนี้มันกว้างแปลกๆอ่ะนาย พี่ว่ามันแปลกๆนะนาย พี่ว่ามันแปลกๆนะ อ่าลานบอสหรือเปล่าเอ่ยพี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเฮ้ยขวด EXP
มันได้แค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
เรา เรา เราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมพี่ถามแค่นี้
มันอะไรขึ้นคลื่นอะไรไม่รู้อะ ใครเป็นสเลดหรือเปล่า เอางี้
มันเหมือนมีตัวอะไรกำลังร้องอยู่ตลอดเวลา
เอางี้ งั้นตึงๆเลยพี่ตรงนี้มันอุ้ย พี่ดินใช่ไหม
นั่นดิ
โอเคพี่สองตัวเลย
เสียงหักคออ่ะพี่ได้ยินเสียงหักคออะ ชี้หักคอทำไมนักหนาเนี่ย
งั้นเอางี้ อันนี้พี่ลงพี่ลงมานี่พี่ลงมานี่พี่ลงมานี่ผมมีแล้วผมมีแผลแล้ว
มีอาหารเด้อเลื่อนไปเต็มเด้อ
โอเคมา
โอเคก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนแบบตัดจบละครไทยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
โอ้ ยเหนื่อยเหรอ
ถ้าใครชอบก็
ไม่ไหวจริง
นะคะกดไลค์กระทืบไลค์เยอะๆเพราะว่ามันทรมานมากค่ะเล่นแบบนี้นะโอเคไปแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยจริงหิว